นี่คือโรงแรมที่แพงและใหญ่ที่สุดในโลก มันมีฉายานามว่า abrajkudai มันได้ถูกเริ่มสร้างในปี 2017 ที่ผ่านมา ณ เมืองมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย และโรงแรมแห่งนี้มันมีหอคอยมากถึง 12 หอคอย ที่มีความสูงมากถึง 45 ชั้น และมีห้องพักรวมกว่า 10,000 ห้อง รวมถึงมีร้านอาหารและบาร์มากกว่า 70 ร้านในโรงแรม และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์อีก 4 แห่ง มีพื้นที่ใช้สอยโดยรวม 1.45 ล้านตารางเมตร โดยโรงแรมแห่งนี้จะเปิดให้ใช้บริการให้กับบุคคลทั่วไป ยกเว้น 5 ชั้นที่ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับพระราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย เพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนในวันหยุด และหัวใจสำคัญของสถาปัตยกรรมนี้ มีโดมที่ตั้งอยู่บนหอคอยถึง 2 แห่ง ซึ่งใช้จัดเป็นห้องอเนกประสงค์1แห่ง และใช้เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่อีก1แห่ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในโรงแรมที่ใช้ระยะเวลาในการสร้างนานที่สุดในโลก โดยใช้ระยะเวลาทั้งหมดมากถึง 8 ปี และได้มีการกำหนดในการเปิดให้ใช้บริการครั้งแรกในกลางปี 2024 ที่กำลังจะถึงนี้ และนี่คือโรงแรมที่ใช้ทุนในการสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โรงแรม และมีเพียงแค่มหาเศรษฐีหรือกษัตริย์เท่านั้นที่เป็นเจ้าของโรงแรมนี้ เพื่อนๆคิดว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นของใคร และใช้งบในการสร้างไปทั้งหมดเท่าไหร่ หากใครตอบถูกรับไปเลยห้องพักมูลค่า 10,000 บาทจากแบรนด์โก